คุณเคยสงสัยไหม ทำไมคนรวยถึงแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือความสามารถ แต่มันคือวิธีคิดและแนวทางการใช้ชีวิต ที่ทำให้พวกเขาไปได้ไกลกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ พวกเขาพัฒนาตัวเองไม่หยุด มีทัศนคติแห่งความสำเร็จที่ชัดเจน ควบคุมอารมณ์ได้อย่างมีสติ ใช้เวลาได้อย่างทรงพลัง และกล้าที่จะคิดต่างในแบบที่โลกต้องจดจำ วันนี้คุณกำลังจะได้เรียนรู้เคล็ดลับทั้งหมดนี้ และมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หนึ่ง พัฒนาตัวเองไม่หยุด การพัฒนาตัวเองไม่หยุด คือการที่เรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาและปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ ความคิด ทักษะ ความสามารถ หรือทัศนคติ โดยการพัฒนาตัวเองไม่หยุดนั้น เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความพยายาม ความมุ่งมั่น และการเปิดใจยอมรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา มันคือการที่บุคคลพยายามก้าวไปข้างหน้าเสมอ แม้จะอยู่ในจุดที่ดีแล้วก็ตาม เพราะการหยุดพัฒนาตนเอง เปรียบเสมือนการหยุดอยู่กับที่ หรือถอยหลังเมื่อโลกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คนรวยมักมีความคิดที่ว่า การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรที่หยุดนิ่ง ทั้งเทคโนโลยี ตลาดธุรกิจ ความต้องการของผู้คน และโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา หากเขาไม่พัฒนาตนเอง เพื่อให้ตามทันหรือก้าวล้ำหน้าไปก่อน พวกเขาจะสูญเสียโอกาสสำคัญ ที่สามารถสร้างความสำเร็จหรือรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อย่างยั่งยืน การพัฒนาตนเองของคนรวยนั้น ครอบคลุมหลากหลายด้าน เช่นการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาทักษะการสื่อสาร การพัฒนาความสามารถในการเจรจาต่อรอง การพัฒนาการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาทัศนคติที่คิดบวก และการพัฒนาความรู้ในสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืออาชีพของพวกเขา นอกจากนี้ ยังรวมถึงการพัฒนารูปแบบการใช้ชีวิต ที่สร้างความสมดุลระหว่างการทำงาน สุขภาพ และครอบครัว เพื่อให้สามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ทำไมคนรวยจึงพัฒนาตนเองไม่หยุด เหตุผลสำคัญประการหนึ่งคือ พวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่เกิดจากการพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นตลอดเวลา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างสรรค์แนวคิดที่แตกต่าง ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และค้นพบโอกาสที่ผู้อื่นมองไม่เห็น อีกทั้งยังสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองและธุรกิจของพวกเขาได้ ถ้าคนรวยหยุดพัฒนาตนเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ พวกเขาจะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน เพราะคู่แข่งที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะสามารถก้าวหน้าไปได้เร็วกว่า นอกจากนี้ พวกเขาอาจสูญเสียโอกาสที่เคยมี และอาจไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาด หรือเทคโนโลยีได้อย่างทันเวลา สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือ การที่พวกเขาหยุดพัฒนาตนเอง อาจทำให้เกิดความรู้สึกว่าตนเองพอแล้ว ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการถดถอยและความล้มเหลวในระยะยาว ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การที่มหาเศรษฐีหลายคน เช่นอีลอน มัสก์ หรือบิล เกต ที่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงอ่านหนังสือ เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และพัฒนาทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง อีลอน มัสก์ไม่ใช่แค่นักธุรกิจ แต่ยังเป็นวิศวกรและนักคิดที่เรียนรู้ตลอดเวลา และบิล เกต ถึงแม้จะเกษียณจาก Microsoft ไปแล้ว แต่ก็ยังคงศึกษาเรื่องการพัฒนาสุขภาพ การศึกษา และเทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า การพัฒนาตนเองไม่หยุดนิ่ง เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน สอง มีทัศนคติแห่งความสำเร็จ คือวิธีคิดและมุมมองที่สร้างแรงผลักดัน ให้เขาสามารถก้าวไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้อย่างมั่นคง โดยทัศนคตินี้ไม่ได้หมายถึงการมองโลกในแง่บวกแบบหลอกตัวเอง แต่คือการมีกรอบความคิดที่ชัดเจนว่าความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการยืนหยัดแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย คนที่มีทัศนคติแห่งความสำเร็จจะมองทุกปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเชื่อมั่นว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากลงมือทำอย่างตั้งใจและอดทน ทัศนคติแห่งความสำเร็จช่วยให้เรารวยได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือ คนที่มีทัศนคติแห่งความสำเร็จจะไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว เมื่อพวกเขาทำผิดพลาดหรือพบกับปัญหา แทนที่จะยอมแพ้ พวกเขาจะวิเคราะห์ข้อผิดพลาดและพยายามหาทางแก้ไข พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะเดินไปข้างหน้าเสมอ สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขามีโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น คิดค้นวิธีการใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ และพัฒนาความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ การมีทัศนคติที่พร้อมจะเรียนรู้ตลอดเวลา และเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น ยังช่วยให้พวกเขาสามารถพัฒนาตนเอง ให้มีความสามารถที่หลากหลาย และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมคนรวยทุกคนถึงมีทัศนคติแห่งความสำเร็จ เหตุผลคือ พวกเขารู้ว่าความคิดที่ถูกต้องคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ การมีทัศนคติแห่งความสำเร็จทำให้พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน กล้าเสี่ยงเพื่อสิ่งที่ต้องการ และไม่หยุดพัฒนาตนเอง ความคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคดีหรือพรสวรรค์ แต่เป็นการฝึกฝนและปลูกฝังจนกลายเป็นนิสัยประจำวัน คนรวยมักคิดว่า หากสิ่งที่ทำอยู่ยังไม่สำเร็จ ก็แค่ลองใหม่ในวิธีที่ต่างออกไป โดยไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวมาหยุดยั้งการก้าวไปข้างหน้า แล้วทำไมคนจนถึงไม่มีทัศนคติแห่งความสำเร็จ ความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าคนจนไม่มีทัศนคติแห่งความสำเร็จ แต่เพราะพวกเขาอาจไม่เคยถูกสอนให้คิดแบบนี้ หรืออาจอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคิดลบและข้อจำกัด เช่นการเชื่อว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือการยึดติดอยู่กับความคิดว่าเราทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าคิดใหญ่ และขาดความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ระหว่างคนรวยกับคนจนคิดต่างกันอย่างไร คนรวยมองเห็นโอกาสในทุกสิ่ง แม้ในช่วงเวลาที่เลวร้าย พวกเขาจะมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส และใช้มันเพื่อพัฒนาตนเอง ในขณะที่คนจนมักจะมองปัญหาเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวข้าม พวกเขายอมแพ้ต่อความยากลำบาก เพราะเชื่อว่าชีวิตถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าอยากเป็นคนรวยบ้าง ต้องฝึกทัศนคติแห่งความสำเร็จอย่างไร คำตอบคือ ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตนเอง ให้สอดคล้องกับความสำเร็จ เรียนรู้ที่จะมองโลกในมุมที่เป็นไปได้ แทนที่จะมองในมุมที่เป็นไปไม่ได้ พัฒนาความคิดที่พร้อมจะลงมือทำทันที และยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ฝึกฝนการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ รวมทั้งล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวกและประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงผลักดันและแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ คนอย่างแจ็คหม่า ที่แม้จะล้มเหลวมาหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และยังคงพัฒนาทัศนคติของตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเรียนรู้จากความผิดพลาด และเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เขาสร้างอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ สาม ควบคุมอารมณ์ได้ เป็นหนึ่งในลักษณะที่สำคัญของคนรวยที่มักถูกมองข้ามไป หลายคนอาจคิดว่า ความสำเร็จนั้นเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ หรือการมีเครือข่ายที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยการควบคุมอารมณ์ในที่นี้หมายถึง การจัดการกับอารมณ์ที่หลากหลาย เช่นความโกรธ ความกลัว ความเครียด ความผิดหวัง ความหลงระเริง และแม้กระทั่งความตื่นเต้นที่เกินควบคุม การควบคุมอารมณ์มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการเป็นคนรวย เพราะในโลกของการทำธุรกิจและการลงทุน การตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยการควบคุมอารมณ์ ให้มีความนิ่งสงบและรอบคอบ เพื่อไม่ให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจอย่างผิดพลาด คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะสามารถคิดอย่างเป็นระบบ แยกแยะข้อเท็จจริงจากอารมณ์ส่วนตัวได้ชัดเจน ทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อพูดถึงการลงทุน ตลาดหุ้นเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมาก คนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุน มักจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี เมื่อราคาหุ้นตกอย่างรวดเร็ว พวกเขาจะไม่ตื่นตระหนกหรือขายหุ้นทิ้ง โดยไม่ได้พิจารณาเหตุผลอย่างถี่ถ้วน แต่จะประเมินสถานการณ์ด้วยเหตุผลและตัดสินใจจากข้อมูลที่ถูกต้อง เช่นเดียวกัน เมื่อราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้น พวกเขาก็จะไม่หลงระเริงกับความตื่นเต้น หรือความโลภที่เกิดขึ้น แต่จะวิเคราะห์ว่าการเพิ่มขึ้นนั้นมีความยั่งยืนหรือไม่ และตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริงมากกว่าความรู้สึก แค่ควบคุมอารมณ์ได้จะทำให้เรารวยได้ยังไง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรารวยโดยตรง แต่เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ เราจะสามารถคิดอย่างเป็นระบบ ประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ และไม่ปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่เหมาะสมเข้ามาครอบงำการตัดสินใจ สิ่งนี้ส่งผลให้การดำเนินการในเรื่องธุรกิจ หรือการลงทุนมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น นอกจากนี้ การควบคุมอารมณ์ยังช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการสร้างความสำเร็จระยะยาว ทำไมคนรวยต้องควบคุมอารมณ์ได้ เพราะคนรวยมักต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวัง และการเผชิญกับความเสี่ยงต่างๆ หากพวกเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ก็มีโอกาสสูงที่จะทำผิดพลาด และบางครั้งความผิดพลาดเล็กๆ ก็อาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อธุรกิจหรือการเงินของพวกเขา นอกจากนี้ การควบคุมอารมณ์ยังช่วยให้พวกเขาไม่หลงระเริงไปกับความสำเร็จชั่วคราว แต่สามารถรักษาความนิ่ง เพื่อเดินหน้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายคน เช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนผู้มีชื่อเสียงระดับโลกที่ย้ำเสมอว่า การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการลงทุน เขาเลือกที่จะลงทุนในระยะยาว โดยพิจารณาจากปัจจัยพื้นฐานที่มั่นคง มากกว่าที่จะหวั่นไหวไปกับข่าวสารหรือราคาหุ้นที่ขึ้นลงในระยะสั้น ความสามารถในการควบคุมอารมณ์นี้ ช่วยให้เขาสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
สี่
จัดการเวลาได้ดี การจัดการเวลาได้ดี หมายถึงความสามารถในการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการวางแผน กำหนดเป้าหมาย และลงมือทำสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระเบียบแบบแผน เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการในระยะเวลาที่จำกัด คนที่จัดการเวลาได้ดีจะรู้ว่าควรทำสิ่งใดก่อนและสิ่งใดหลัง โดยเรียงลำดับความสำคัญของงานได้อย่างเหมาะสม สามารถหลีกเลี่ยงการใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ และมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนแผนการได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ไม่ได้หมายถึงการทำงานให้มากที่สุด แต่คือการทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว และมีคุณภาพ คนรวยมักจะใช้เวลาของพวกเขาไปกับการพัฒนาตนเอง การสร้างเครือข่าย การวางแผนธุรกิจ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการทำสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น ในขณะที่คนจนส่วนใหญ่ อาจใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาว เช่นการดูโทรทัศน์ การเล่นโซเชียลมีเดียโดยไม่เกิดประโยชน์ หรือการทำงานที่ไม่มีโอกาสเติบโต การจัดการเวลาของคนจน และคนรวยแตกต่างกันอย่างไร คนรวยมักจะให้ความสำคัญกับการบริหารเวลาอย่างมาก เพราะพวกเขารู้ว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า และไม่สามารถซื้อคืนได้ การใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างรายได้ พัฒนาตัวเอง และสร้างโอกาสในการประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนจนมักจะมองว่าเวลาเป็นสิ่งที่ใช้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการวางแผนที่ชัดเจนหรือเป้าหมายที่แน่นอน คนรวยจัดการเวลาได้ดีกว่าคนจนเพราะอะไร สาเหตุหลักคือ คนรวยมักมีวิธีคิดที่ให้ความสำคัญกับเป้าหมายระยะยาว พวกเขารู้ว่าการลงทุนเวลาในสิ่งที่สำคัญ จะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าในอนาคต นอกจากนี้ พวกเขามักจะวางแผนอย่างละเอียดในการทำสิ่งต่างๆ ใช้เทคโนโลยีในการช่วยจัดการเวลา และมักมอบหมายงานที่ไม่จำเป็นให้กับผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญได้อย่างเต็มที่ ขณะที่คนจนอาจไม่มีการวางแผนที่ชัดเจน และใช้เวลาไปกับการทำงานที่ซ้ำซาก โดยไม่คิดค้นวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนาตัวเอง แล้วคนจนเขาเอาเวลาไปทำอะไร ในขณะที่คนรวยเอาเวลาไปทำอะไร คนจนส่วนใหญ่อาจใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานหาเงิน เพื่อเลี้ยงชีพในแต่ละวัน หรือใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ให้ความบันเทิงชั่วคราว เช่นดูละคร เล่นเกม ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่มีการวางแผนหรือพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ในทางกลับกัน คนรวยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการลงทุนในตนเอง เช่นการอ่านหนังสือ การเรียนคอร์สออนไลน์ การเข้าร่วมสัมมนา การพบปะผู้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ และการวางแผนเพื่อสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เช่นมหาเศรษฐีหลายคนอย่าง บิลเกตหรืออีลอน มัสก์ที่แม้จะมีภาระหน้าที่ที่ยุ่งยากและซับซ้อน แต่พวกเขาก็สามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวัน แบ่งเวลาให้กับการทำงาน การเรียนรู้ และการพักผ่อนอย่างสมดุล คนเหล่านี้ให้ความสำคัญกับการทำสิ่งที่สร้างประโยชน์สูงสุด แทนที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่เกิดผลลัพธ์ การฝึกจัดการเวลาให้ดี เริ่มต้นจากการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ และใช้เวลาไปกับการลงมือทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง การมีวินัยในการใช้เวลาเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้คนรวยสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ห้า กล้าคิดต่าง หมายถึงความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ในมุมมองที่แตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่แค่การคิดในสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครคิดมาก่อน แต่ยังรวมถึงการตั้งคำถามกับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ คิดหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหา และการสร้างแนวทางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การกล้าคิดต่างต้องอาศัยความมั่นใจในตนเอง ความกล้าที่จะเผชิญกับการถูกวิจารณ์ และความเชื่อมั่นว่าความคิดที่แตกต่างนั้น สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ คิดต่างแบบไหน การคิดต่างอาจหมายถึงการมองหาโอกาสที่คนอื่นมองข้าม การตั้งคำถามกับแนวคิดหรือวิธีการที่เคยใช้มา การคิดหาวิธีการที่รวดเร็วขึ้น ง่ายขึ้น หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่น การสร้างเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยแก้ปัญหาที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ หรือการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำไมคนรวยถึงกล้าคิดต่าง เหตุผลสำคัญคือ พวกเขาเข้าใจว่าการทำตามแบบแผนเดิมๆที่คนทั่วไปทำกัน มักให้ผลลัพธ์ที่ไม่แตกต่างกันมากนัก หากต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาต้องกล้าที่จะออกจากกรอบความคิดเดิม และกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครกล้าทำหรือคิดมาก่อน การคิดต่างเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาสร้างโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่มีใครมองเห็น และสามารถสร้างความแตกต่างที่มีคุณค่าในตลาดได้อย่างชัดเจน แล้วคนจนหรือคนธรรมดาทั่วไปเขากล้าคิดต่างไหม คำตอบคือบางคนอาจกล้าแต่ส่วนใหญ่มักไม่กล้า เพราะถูกสังคมและการเลี้ยงดูปลูกฝังให้เชื่อว่า การทำตามสิ่งที่คนอื่นทำหรือการยึดติดกับแนวทางที่ปลอดภัยคือสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขาอาจกลัวการล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ หรือกลัวการถูกวิจารณ์ จนทำให้ไม่กล้าที่จะคิดต่างหรือทำอะไรที่แปลกใหม่ การคิดต่างทำให้เขารวยได้ยังไง คนที่กล้าคิดต่างสามารถสร้างคุณค่าใหม่ๆ ที่ไม่มีใครเคยสร้างมาก่อนได้ การคิดต่างช่วยให้พวกเขาเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เช่นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือการคิดค้นโมเดลธุรกิจใหม่ที่มีความยั่งยืนมากขึ้น นอกจากนี้ การคิดต่างยังช่วยให้พวกเขาสามารถแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ และสร้างนวัตกรรมที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple Apple ซึ่งเป็นตัวอย่างของคนที่กล้าคิดต่างอย่างชัดเจน เขาไม่ได้พยายามทำผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับคนอื่น แต่กลับพยายามสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับผู้ใช้ โดยการสร้างอุปกรณ์ที่มีดีไซน์ที่เรียบง่าย ใช้งานง่าย และตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความกล้าคิดต่างนี้เอง ที่ทำให้ Apple กลายเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จระดับโลก การกล้าคิดต่างจึงเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนรวย เพราะมันเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมหาศาล และช่วยให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป ที่ยังคงยึดติดอยู่กับกรอบความคิดเดิมๆ ที่ไม่เคยนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ